บอสวรยุทธ์อยู่วิทยานะคะที่ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วกับคำวลีเด็ดๆเลยที่หลายๆคนพูดว่าบอสรอดทุกข้อหาทีนี้เนี่ยก็รอดจริงๆใช่ไหมคะแต่ว่าล่าสุดอาจจะไม่รอดแล้วนะคะเพราะว่าผลสอบจากทางฝั่งของตำรวจและก็อัยการเริ่มที่จะปรากฏชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะโดยเฉพาะมีการตั้งสอบตำรวจ
เออ ก็รอดอะ เออ <chuckles> ค่ะ
ยี่สิบสาม คนที่พบว่าเข้าไปมีเอี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะคะแต่ทีนี้ประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้ก็ยังกลัวกันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะโดนจัดการจะเป็นพวกปลาซิวปลาสร้อยหรือเปล่าแต่ว่าตัวการใหญ่เนี่ยหลุดตามเคยล่าสุดมีผลสำรวจออกมานะคะจากทางด้านของสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIJ เขาเตรียมที่จะเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่บอกว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยจากคดีที่สะเทือนใจบุคคลสะเทือนใจประชาชนโดยทั่วไปนะคะ
ค่ะ
โดย TIJ เนี่ยเขาจัดทำโครงการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อคดีของนายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยากรณีขับรถชนดาบตำรวจเสียชีวิตโดยเป็นการเก็บข้อมูลผ่านทางช่องทางออนไลน์เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาปรากฏว่ามีผู้ตอบแบบสอบถามจากทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพเนี่ยมากถึง สี่พัน คนจากทั่วประเทศนะคะโดยในจำนวนนี้ครึ่งหนึ่งก็ประมาณสัก
อืม
สองพัน กว่าคนเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในกระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะพี่นลินทร์
ค่ะ
เนื่องจากเคยศึกษาแล้วก็เคยทำงานหรือเคยเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีจริงๆนะคะไม่ว่าจะเคยเป็นพยานเคยเป็นผู้ต้องหาหรือเคยเป็นผู้เสียหายด้วยหัวข้อที่เขาไปทำการสำรวจเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะก็คือหนึ่งเนี่ยเป็นข้อมูลทั่วไปสองเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับการอำนวยความยุติธรรมของกระบวนการยุติธรรมไทยแล้วก็สามความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาแล้วก็ส่วนที่สี่ก็คือความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ใช่ค่ะ ประเด็นสำคัญที่ค้นพบจากการสำรวจนะคะ อยู่ตรงนี้ คดีของนายวรยุทธ์สะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำ ไม่เสมอภาคกันของกระบวนการยุติธรรม เพราะว่าถูกซื้อได้ด้วยเงินและอำนาจ ขณะที่คะแนนความพึงพอใจที่มีต่อกระบวนยุติกระบวนการยุติธรรมนะคะ
อืม
ตกวูบเลย คือจาก สองจุดสี่ศูนย์ คะแนนเต็ม ห้า นะ เหลือเท่าไหร่รู้ไหม ศูนย์จุดเก้าเก้า
โอ้
ไม่ถึง หนึ่ง นะคะ
ทำไมมันน้อยจัง
น้อยมาก ที่น่าตกใจคือมีคนตอบแบบสอบถามร้อยละ
ค่ะ
สี่สิบห้า ที่ให้คะแนนคือศูนย์เลยอ่ะ
โอ้โหนะคะผลสำรวจชุดนี้เนี่ยก็
เอาศูนย์ไปเลย
เอ่อเขานอกจากนี้เขายังมีข้อเสนอเกี่ยวกับการปฏิรูปองค์กรตำรวจอัยการแล้วก็ศาลด้วยนะคะตลอดจนให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้เกิดการตรวจสอบถ่วงดุลแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปทีนี้เนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นแค่ผลสำรวจคร่าวๆใช่ไหมคะแต่ว่าผลสำรวจฉบับเต็มเนี่ยนะคะยังไม่ออกแต่ว่าให้รอวันที่วันจันทร์ที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ก็จะมีการแถลงข่าวของทางด้านศาสตราจารย์พิเศษดรกิตติพงศ์กิตยารักษ์ผู้อำนวยการ TIJ นะคะที่เขาจะมีการแถลงผลสำรวจข้อมูลทั้งหมดเลยที่สถาบันอาคาร จี พี เอฟ ถนนวิทยุเวลาบ่ายสองโมงเดี๋ยวเราติดตามดูกันค่ะ